สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ขจีนะคะ และเพจเทคนิคขายดี by ขจี Princess of sales นะคะ วันนี้นะจะมาให้เทคนิคนะคะว่าทำอย่างไรขายอย่างไรนะคะ ให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้เร็วนะคะเทคนิควันนี้น่าสนใจมากๆนะคะ ว่าย้ำหัวข้อใหม่ว่าขายอย่างไรให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้เร็วนะคะนะอันนี้ให้แบบทุกคนจดเลยนะคะคำนี้สำคัญมากท่องไว้ในหัวนะคะ คุณจะไปเรียนสำนักไหนมา หรือว่าคุณอยู่ในบริษัทที่เขาไม่เคยสอนงานคุณหรือเปล่าอันนี้พี่ขจีไม่รู้ แต่ถ้าคุณรู้ประโยคนี้นะคะ คุณจะขายสินค้าอะไรก็ขายได้นะคะ นั่นก็คือ ลูกค้านะคะ ไม่ได้ซื้อสินค้า แต่ลูกค้าซื้อสินค้าที่ผลลัพธ์ของมันนะคะเข้าใจไหมทวนใหม่อีกครั้งนะคะว่าลูกค้าไม่ได้ซื้อสินค้า ไม่ได้ซื้อเพราะสินค้าแต่ลูกค้าซื้อที่ผลลัพธ์ของสินค้านะคะ นั่นเองหมายความว่ายังไง หมายความว่าเวลาที่ลูกค้ายกตัวอย่างอะไรล่ะ อย่างเช่น ลูกค้าซื้อรถนะคะ ซื้อรถเนี่ยเขาจริงๆอ่ะถามว่าเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าเครื่องพัดเขาก็อาจจะสนใจแหละ แต่มันไม่ใช่ value หลักของเขาไงนะว่าเครื่องกี่พันซีซี1,800กี่แรงม้ากี่เทอร์โบนะ จริงๆแล้วอ่ะคนอ่ะซื้อรถนะคะเขาก็ซื้อผลลัพธ์อ่ะเช่นขับแล้วเป็นยังไงครอบครัวจะได้นั่งไปด้วยกัน คุณสังเกตไหมเวลาคุณเขาซื้อรถอะค่ะเขาขายรถกันน่ะคนจะเห็นภาพว่าไปเที่ยวสนุกหรือไลฟ์สไตล์คนเมืองใช่ไหมคะ อย่างเช่น HRV อย่างเงี้ยเป็นไลฟ์สไตล์ของคนที่อยู่ในคอนโด เป็นบุคคลทันสมัย เป็นไปฟิตเนสออกกำลังกาย เป็นคน trendy เป็นคนรักสุขภาพ ดูเป็นคนรุ่นใหม่สมัยใหม่ คุณเคยเห็นไหมที่ภาพโฆษณาCHR แต่ว่าไปลุยลุยเหมือนรถอีซูแบบรถกระบะ ถ้าเป็นรถกระบะรถบรรทุกก็จะเป็นอีก feeling หนึ่งที่แบบไต่เขาไต่เขาเนึกออกไหมคะ คือคุณต้องเข้าใจว่านักการตลาดนะคะ เวลาขายอ่ะเขาทำภาพให้คนเห็นในหัวว่า ถ้าคุณขับรถคันนี้คุณจะเป็นภาพลักษณ์แบบไหน ยกตัวอย่างเช่นนะ รถ Mazda เห็นไหมรถ Mazda feel the drive นะคะแบบขับแล้วมันรู้สึกสปอร์ตให้ความรู้สึกเหมือนคุณขับเบนซ์นะ พี่ขจีไปลองนั่งดูโอ้เหมือนรถเบนซ์เลยว่ะนะคะคือแบบมันจะได้ความ trendy ความทันสมัยนะคะ รถ Mazda character คืออะไร ความแบบ fashionable ความที่เป็น identity มีสไตล์เป็นของตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ คือแต่ละแบรนด์เขาจะมี identity เป็นของตัวเองนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย คนนะคะซื้อสินค้าจากผลลัพธ์เสมอนะ ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะว่าอย่างเช่นกระเป๋าถามว่าคุณถือกระเป๋า Charles and Keith กับกระเป๋าหลุยอ่ะจริงๆอ่ะมันก็ทำมา มันจะ Charles and Keith ทำแบบก๊อปอะเลียนแบบมาคล้ายๆ ถูกปะแต่ทำไมคนซื้อหลุยอะหลุยไปตั้ง30,000กว่า40,000เนี้ยมือสอง25,000เงี้ยค่ะทำไมคนซื้อหลุยอะทำไมคนไม่ ถ้าเขามีตังค์เขาจะไปใช้หลุยอะ เพราะมันได้ผลลัพธ์มันได้ความ proud ไงมันได้ความภูมิใจมากกว่าการถือ Charles & Keith ใบละ 2,000 กว่าบาทกับใบละ 25,000 เงี้ยมันได้ความ proud 10 เท่า100เท่าไงมันเป็น luxury ที่คนมองลุกมองตัวเขายังไงนะคะเพราะฉะนั้นนะถ้าคุณเป็นนักขายอ่ะคุณ apply ดิคุณคิดคุณนั่งฟังพี่ขจีคุณเพลินไงแต่คุณเอาไปประยุกต์ไม่เป็นไงคุณต้องรู้ว่าเวลาขายอ่ะลูกค้าอยากที่จะมีผลลัพธ์ยังไงว่าใช้สินค้านี้แล้วเป็นยังไงเขารู้สึกแบบไหนเขาพี่ถ้าพี่ได้มีสระว่ายน้ำในบ้านเนี่ยรู้อยู่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ว่ายหรอกแต่ว่าถ้าได้ลองแล้วมันภาพลักษณ์คนจะมองคุณพี่มันคนมีตังนะพี่ถึงจะติดสระว่ายน้ำได้อะในบ้านนะคะสระน้ำเกลืออย่างเงี้ยมันรู้ว่าคุณพี่ได้ในเรื่องสุขภาพแต่จริงๆแล้วอ่ะมัน luxury นะพี่ในย่านเนี้ยไม่มีใครติดแล้วมีบ้านพี่หลังเดียว คุณพูดประโยคนี้อาจจะเป็นประโยคที่ทำให้เขาซื้อเลยก็ได้นะ เพราะเขาก็อยากได้อะไรที่แบบ เฮ้ยเขาใช่ไหมคะความรวยอ่ะเขาได้อยู่คนเดียวอย่างนี้นะคะนะลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะว่าลูกค้าซื้อสินค้าที่ผลลัพธ์นะคะนะและถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะพี่ก็จะเอาเทคนิคส่วนหนึ่งที่อยู่ใน คอร์สนะคะ นักขายมือใหม่สู่นักขายมืออาชีพนะคะถ้าใครสนใจคอร์สนี้นะก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะหรือว่าเข้าไปที่เพจหรือทัก Line แอดนะคะ @khaji185 นะคะ KHAJEE 185 นะคะแล้วก็ถามรายละเอียดคอร์สได้ในนั้นจะมีสอนรายละเอียดเชิงลึกมากนะคะซึ่งคุ้มค่าเรียนมากนะคะค่าเรียนแค่ 5,500 บาทแต่ว่านักเรียนที่ได้เอาไปของพี่ขจีไปเรียนนะคะก็คือแบบได้ค่าคอมแบบเกิน10เท่าอะแต่ต้องเอาไปใช้นะสำคัญคือต้องเอาเทคนิคที่พี่ขจีสอนนะไปใช้นะคะแล้วก็ในเดือนแรกก็คือแบบได้ค่าคอมแบบ10เท่าอะ 55,000 นะคะ10เท่าของค่าที่เรียนนะและแถมยังแบบขอคำแนะนำปรึกษาได้ด้วยนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะก็ ทัก inbox ไปได้เลยสำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ